เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะซึ่งวันนี้หลวงพี่มาที่ดอยช้างนะ ฝนก็ตกก็ขลุกขลักนิดหน่อยวันนี้จะได้มาคุยในพระไตรปิฎกเล่มที่สี่สิบเจ็ดของฉบับ มหามกุฏราชวิทยาลัยนะซึ่ง ในเนื้อหาสาระ นะของหิริสูตรนะก็เป็นเรื่อง ที่พุทธองค์ทรงตรัสว่าความเพียรนั้นเป็นเหตุกระทำความปราโมทย์นะแล้วก็นำความสรรเสริญมาให้ นะนำความสุขมาให้ บุคคลผู้ ดื่มรส แห่งความ อิ่มเอิบในธรรม นะดื่มรสนั้นเกิดแต่ความสงัดนะและรสแห่งความสงบแล้วเนี่ย ก็ย่อมเป็นผู้ไม่กระวนกระวาย นะเพราะว่าในหลักธรรมคำสอนนั้นถ้าหากว่าเราได้มีความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตนั้นมันมีได้ทั้งความสุขและความทุกข์มันเป็นเรื่องของความไม่เที่ยงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามกฎไตรลักษณ์เนี่ย มันก็เป็นความเป็นธรรมดาอยู่เองที่ เอ่อเราท่านทั้งหลายต้องประสบพบเจอ นะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของ เอ่อเนื้อหาที่ เอ่อมีถ้อยคำในพระไตรปิฎกว่าดอกบัวบานในยามเช้าเนี่ยนะถูกแสงอาทิตย์แผดเผาคือว่าดอกบัวมันก็จะมีความสวยงาม ถูกแสงอาทิตย์แผดเผาย่อมเหี่ยวแห้งไปเนี่ย สัตว์ทั้งหลายพูดถึงความเป็นมนุษย์เนี่ยก็เหมือนอย่างนั้นคือว่าย่อมเหี่ยวแห้งไปด้วยอำนาจแห่งความชราเหล่านี้เป็นต้น นะดอกบัวนั้นครูบาอาจารย์ก็อาจจะเปรียบเหมือนดอกไม้เหมือนกับหญิง วัยแรกรุ่นที่มีความงดงาม นะแต่ว่าเมื่อการเวลาผ่านไป เหมือนความชราคืบคลานเข้ามาประดุจแสงพระอาทิตย์ที่สาดส่องนะก็ทำให้ ความงดงามนั้นค่อยๆค่อยๆแบบ เจือจางเจือจางเสื่อมสลายไปเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ความชรานั้นเนี่ยปุถุชนทั้งหลายไม่ไม่มีใครที่จะ หลีกพ้นไปได้นะ ส่วนในเรื่องของเอ่อความเพียรนั้นเนี่ยนะความเพียรก็เป็นเรื่อง ความขยันหมั่นเพียรแต่ว่ามันก็อาจจะมีอุปสรรคต่างๆแต่ผลของความเพียรก็จะเกิดเป็นความปราโมทย์ยินดีนะเป็นความแช่มชื่นใจ นะเป็นการได้รับคำ สรรเสริญยกย่องนะ เมื่อได้รับคำสรรเสริญยกย่องเนี่ยครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเราก็อย่าไปประมาทอย่าไป หลงทะนงตน นะ ก็พยายามที่จะดูแลประคับประคองใจของของเราให้ดีนะ ประคับประคองใจให้มีความสุขให้ทุกข์ให้น้อย เพราะความสุขทางกายกับทางใจเนี่ยความสุขทางใจนั้นเนี่ยมันเบิกบานอิ่มเอิบได้มากกว่า ความอิ่มใจมันไม่มีวันจางหายนะอย่างเช่นความ อิ่มใจของพ่อแม่ที่เห็นลูกสำเร็จการศึกษา ในระดับปริญญาก็เป็นความอิ่มใจนะส่วนความอิ่มกายแค่รับประทานอาหารมันก็อาจจะ จบหมดสิ้นไปได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะอันนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกในเรื่องของหิริสูตรนะ ว่า ความเพียรนั้นเป็นเหตุกระทำความปราโมทย์นำความสรรเสริญมาให้นำสุขมาให้พลานิสงส์อันนำธุระสมควรแก่บุรุษนะ ย่อมเจริญบุคคลดื่มรสแห่งความอิ่มเอิบในธรรมดื่มรสอันเกิดจากความสงัด และรสแห่งความสงบแล้วย่อมเป็นผู้ไม่มีความกระวนกระวาย นะถ้าหากว่าเราแบบว่าเราแบบ อยู่ในความสงบสงัดนะเราก็ไม่ไม่กระวนกระวายและความสงัดอาจจะเป็นเรื่องของความสงัดจากความเงียบในภายนอกความสงบก็เป็นเรื่องของ ความสงบภายในจิตใจของเราเองนะหรือแม้แต่ในเรื่องของ ดอกบัวบานนะซึ่งมีการได้เปรียบเทียบ ถ้อยคำไว้ในดอกบัวบาน นะว่าดอกบัวบานในเวลาเช้าถูกแสงอาทิตย์แผดเผา นะย่อม เหี่ยวแห้งไป สัตว์ทั้งหลายพูดถึงความเป็นมนุษย์ก็เหมือนอย่างนั้นย่อมเหี่ยวแห้งไปด้วยอำนาจของความชรา นะก็เป็นธรรมดาของชีวิต ที่เราไหนๆได้เกิดมาแล้วนะก็พึงจะได้ใช้ประโยชน์สูงสุดแห่งความมีชีวิตอยู่ใน ระยะเวลาที่มีเหลืออยู่นี้นะด้วยความเบิกบานยินดีนะด้วยความ ล่าเริงนะ คบผู้คนก็คบแต่บัณฑิตนะคบสัตบุรุษซึ่งเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณ นะแต่ชีวิตคนเราความล่าเริงความยินดีในบางครั้งก็อาจจะถูกความโศกความล่ำไรลำพันธ์มาครอบงำได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้เข้าใจนะได้พ้นความสงสัยนะในเหตุทั้งปวงในโลกธรรมแปด แต่ว่าชีวิตมันมีได้ทั้งสุขมีได้ทั้งทุกข์ ขอให้เรามีจิตใจที่มั่นคงนะมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ตามอัตภาพให้มีความ งดงามเบิกบานเป็นผู้รักความสงบแต่ก็ มีความองอาจทะนงแก้วกล้าอยู่ในตนเหล่านี้เป็นต้น นะพยายามที่จะมีสติให้เป็นเครื่องกั้นกระแสในอุปกิเลสทั้งหลาย นะรู้ถึงเหตุแห่งโทษของ โลภะโทสะโมหะโดยเฉพาะในเรื่องของโทสะความโกรธบางครั้งความโกรธเพียงแค่ชั่ววูบ มันทำให้ ชีวิตอนาคตเราเนี่ยสูญเสียไปนับร้อยร้อยล้านบาทก็เป็นไปได้ นะเพราะนั้นปัญญาบริสุทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ทั้งในอินทรีย์ห้าพละห้าไม่ว่าจะเป็นศีล ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็ตามนะขอให้เรานั้นเนี่ยได้แสดงในแห่งความมีปัญญาอันอันบริสุทธิ์มีจิตที่บริสุทธิ์คงที่เบิกบานแจ่มใส นะมีจิตใจที่เบิกบานเพราะว่าทุกสิ่งนั้นก็อยู่ด้วยใจนะเกิดด้วยใจรักษากายวาจาใจนะให้สงบเบิกบานเรียบร้อยนะเป็นใจที่ฝึกดีแล้วมีความไม่กระวนกระวายในใจต่างๆเหล่านี้เป็นต้นพยายามสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีในชีวิตให้บังเกิดมีขึ้นอย่างอย่างดีที่สุดนะ แล้วก็กระทำอย่างมีความต่อเนื่องต่างๆนานาเหล่านี้เป็นต้น นะมีจิตใจที่มี ความเบิกบานมีความเกษมเบิกบานนะแสวงหาจรณะ นะสั่งสมบุญกุศลนะ ฝึกตนนะฝึกฝนตนให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เพราะนั้นความเพียรในฉันทวิริยะจิตตวิมังสาใน อิทธิบาทสี่ก็ดีเนี่ยก็ย่อมนำมาซึ่งความปราโมทย์เบิกบานการได้รับคำสรรเสริญมีความสุข นะการดื่มรสแห่งความสงบและความสงัดนะเราย่อมเป็นผู้ไม่กระวนกระวายแต่อย่างไรก็ตามเราก็พึงเข้าใจในกฎแห่งไตรลักษณ์คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยง ประดุจในถ้อยคำที่ว่าดอกบัวบานในยามเช้าเมื่อถูกแสงอาทิตย์แผดเผาเนี่ยก็ย่อมเหี่ยวแห้งไปสัตว์ทั้งหลายเมื่อถึงความเป็นมนุษย์ก็เหมือนอย่างนั้นย่อมเหี่ยวแห้งไปด้วยอำนาจของความชราเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นในวันนี้หลวงพี่ได้มาที่ดอยช้างนะในยามที่เป็นบรรยากาศที่ฝนได้หายตกแล้วเมื่อสักครู่นะดอยช้างในปัจจุบันก็มีความเจริญ เอ่อ เจริญรุดหน้ามากนะจะมีรีสอร์ทขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะเนื่องจากว่าเอ่อมีขุนเขามีป่าไม้นะมีเมฆหมอกที่แบบว่าบางครั้งเมฆก็ลอยต่ำเหนือภูเขาเออต่ำใต้ภูเขาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะวันนี้เพราะนั้นก็ถือว่าเอ่อ ขอให้วิชาชีวิตที่เราได้ฟังกันในทุกๆวันนั้นเนี่ยเป็นวิถีทางเป็นเข็มทิศนำทางให้เราไปสู่ความสุขความสำเร็จ นะในชีวิตแล้วก็เข้าใจความเป็นจริงในชีวิตเพื่อ เข้าใจความเป็นจริงในชีวิตว่าเมื่อชีวิตมันเกิดความสะดุดหยุดลงสะดุดหยุดอยู่หรือมีความพลิกผัน ก็ขอให้เราได้เข้าใจถึงว่านี่คือความเป็นจริงของชีวิตเพราะบางครั้งในอดีตชาติเราไม่รู้เลยว่าเราไปทำกรรมอะไรมานะเพราะนั้นชาตินี้บางทีเราอาจจะทำความดี ทำทุกสิ่งทุกอย่างดีที่สุดแล้วแต่ว่าผลลัพธ์มันอาจจะออกมาไม่เป็นอย่างที่เราประสงค์ก็ขอให้เราได้เข้าใจเลยว่าในอดีตชาติเราไม่รู้นะ ว่าเราไปทำกรรมอะไรมาเหล่านี้เป็นต้น ขอให้เรามีความมุ่งมั่นมีความศรัทธาในธรรมชาติ นะธรรมะก็คือธรรมชาตินะ เหตุการณ์มันจะเป็นไปอย่างไรเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วก็ เราก็จะน้อมรับใน ในความเป็นจริงนั้นแล้วก็เข้าใจ ในสัจธรรมของชีวิต ว่าชีวิตมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายที่ทุกคนหนีไม่พ้นทั้งการแก่นะที่ผู้ที่มีถ้อยคำในพระไตรปิฎกว่าดอกบัวบานในยามเช้าถูกแสงอาทิตย์แผดเผาย่อมเหี่ยวแห้งไป สัตว์ทั้งหลายผู้ถึงความเป็นมนุษย์ก็เหมือนอย่างนั้นย่อมเหี่ยวแห้งไปด้วยอำนาจของความชรา นะก็ต้องเหี่ยวแห้งไปในที่สุดเพราะนั้นก็ขอให้เราเมื่อมีชีวิตประสบปัญหาใดๆขอให้เราอย่าได้มีความกังวลกระวายใจพยายามสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีต่างๆนะวันนี้หลวงพี่ก็มาที่ดอยช้างซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะดอยช้างก็เป็นลักษณะของดอยที่เอ่อ มีลักษณะคล้ายช้างหมอบนะก็เลยเรียกว่าดอยช้างครูบาอาจารย์บอกว่าช้างนั้นเนี่ยถ้า เปรียบเหมือนช้างกับสุนัขสุนัขกับช้างก็มีความซื่อสัตย์เหมือนเหมือนกันแต่สุนัขนั้นบางทีการ เอ่อ กตัญญูของของสุนัขนั้นนะ บางทีมันก็ เอ่อ บางทีก็เป็นสัญชาตญาณแต่ว่าถ้ากรณีของช้างเนี่ยนะกรณีของช้างเนี่ยมันจะแบบ อาจจะต้องได้รับการฝึกฝนแต่ช้างนั้นจะ เมื่อได้รับการฝึกแล้วจะมีคุณสมบัติที่เอ่อเก่งนะวาดรูปก็ได้เตะฟุตบอลอะไรก็ก็ได้ได้หลายๆอย่างนะแต่สุนัขนั้นก็จะเป็นในเรื่องความซื่อสัตย์นะความประจบเจ้านายต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะซึ่งเอ่อเพราะฉะนั้น ช้าง จึงต้องมีการฝึกแต่สุนัขบางครั้งมันอยู่ที่สัญชาตญาณ พระไตรปิฎกเล่มที่สี่สิบเจ็ดในวันนี้ก็จะสอนเราในเรื่องที่ว่าความเพียรนนั้นเป็นสิ่ง งดงามยิ่ง เป็นทุกสิ่งที่ทำให้สำเร็จได้ดังใจหวัง ผลของความเพียรย่อมนำความสรรเสริญมาประดังนำความสุขสำเร็จทั้ง ความเบิกบานใจผู้ดื่มรสอิ่มเอิบในธรรมะ ดื่มรส ในสัจจะแห่งความสงัดได้ ดื่มรสแห่งความสงบในทันใดย่อมเป็นผู้ไม่กระวนกระวายเช่นนั้นเลย ดอกบัวบานในยามเช้าช่างงามงดงามหมดจดประดุจสตรีงามสะพรั่ง แต่เมื่อแสงแดดได้แผดเผาเหี่ยวแห้ง จนพินพัง ประดุจสัตว์ทั้งหลายนั้นก็เช่นกัน ย่อมถูกความชรานำพาชัก ให้ไปสู่ความแก่และตายได้ นี่คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในทันใดแห่งกฎไตรลักษณ์นั้นไซช่างงดงาม พระอาทิตย์ที่สอดส่องในยามเช้า งามสกาวเลิศล่ามหาศาล เมื่อกระทบหยาดน้ำค้างบนยอดหญ้า ที่ยาวนาน เกิดแสงประกายเพชรพราวพราย ในปฐพี ความชรา ย่อมเกิดใน ปุถุชนแน่ไม่มีใครที่จะหลีกพ้นได้แน่แท้ เช่นนั้นนี่ ขอให้เราท่านทั้งหลายได้พึงมีเข้าใจถึงความเป็นจริงเช่นนี้ที่งดงามว่าประโยชน์อันสูงสุดของชีวิต คือการตั้งจิต อย่างมุ่งมั่นทำความดีสั่งสมบุญกุศลอย่างดีพลันย่อมเกิดความยินดีล่าเริงนั้นอย่างงดงาม เมื่อคาใดที่มีความโศกมาครอบงำขอให้จำในโลกธรรมแปด ที่กล่าวขานว่าโลกนี้ย่อมมีสุขและทุกข์คู่กันมานมนานขอให้พ้นความสงสัยไปทั้งปวง มีอินทรีย์มั่นคงอย่างดีแล้วมีจิตใจแน่วแน่เป็นหนักหนาดำรงชีวิตตามอัตภาพเช่นนั้นนา เมื่อมีสตินำพาที่งดงามมีปัญญาอันบริสุทธิ์ที่ผุดผ่อง มีใจที่ ไม่ลำพองเป็นแก่นสาร ฝึกกายวาจาใจดี มานมนาน สร้างความดีบารมีนั้นต่อปวงชนมีจิตอันเกษมและผุดผ่อง แสวงหาความดีงามทั้งผองให้จงได้ เมื่อถึงคาที่มาถึงวันมัจจุราชนำพาดวงวิญญาณไป ก็สบายใจ หมดห่วงได้ ในปัตตภี ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่สี่สิบเจ็ด ในเรื่องที่ในหิริสูตรที่ว่าความเพียรอันเป็นเหตุกระทำความปราโมทย์นำความสรรเสริญมาให้นำสุขมาให้ บุคคลผู้ดื่มรสแห่งความอิ่มเอิบในธรรมดื่มรสอันเกิดแต่ความสงบและความสงัด ย่อมเป็นผู้ไม่มีความกระวนกระวาย และ ดอกบัวบานในยามเช้า เมื่อถูกแสงพระอาทิตย์แผดเผาย่อมเหี่ยวแห้งไป สัตว์ทั้งหลายผู้ถึงความเป็นมนุษย์ก็เหมือนอย่างนั้นย่อมเหี่ยวแห้งไปด้วยอำนาจของความชรา ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ขอให้โปรดได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้และขออุทิศบุญกุศลนี้ถึงดวงวิญญาณทั้งหลายที่ดอยช้างแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ด้วย เจริญพร